วันนี้วันที่เจ็ดกุมภานะครับ ปี หกสาม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Waraporn Valley นะครับ หลังจาก ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจากไร่อ้อย เราก็ กำลังพัฒนา พื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นฟาร์มแกะ เป็นไร่กาแฟนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากผ่านไปได้ประมาณ สามสิบ วัน หนึ่งเดือนเนี่ยก็ ก็มีการพัฒนาปรับปรุงไปพอสมควร ตอนนี้ก็กำลังวางระบบ น้ำระบบไฟ นะครับ ปลูกสร้างโรงเรือนล้อมรั้ว ต่างๆ ก็ ในส่วนตรงนี้ในโซนนี้ที่เราอยู่นี่ก็น่าจะเป็นคอกสัตว์นะ เป็น เป็นล้อมรั้วเลี้ยงแกะ แล้วก็ บริเวณนั้น ทั้งหมดเดี๋ยวจะเราจะค่อยๆขยายรั้วขอบรั้วออกไป ด้านหลังตรงนี้ก็น่าจะปลูกกาแฟปลูกอ้อยนะครับ เอ่อ โทษทีปลูกกาแฟปลูก อ่า โกโก้ นะ ในส่วนของตรงนู้นก็เป็นแปลงหญ้า นี่ตรงนี้ เป็นแปลงหญ้า ตอนนี้ก็ลอง ลองให้เขาลอง ลองไถดูปรากฏว่าดินแข็งพอสมควร เพราะว่ามัน เป็นหน้าแล้งอ่ะ มันแห้งมาก ดินแข็ง ก็ต้องอาจจะต้องรอสักหนึ่งฝน ด้านหลังเราก็ขุดสระ ขยายสระ ขยายขอบเขตออกไป ให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อกักเก็บน้ำได้มากขึ้น นี่นะครับ ก็คอยติดตามกันดูว่า อีก หนึ่งหรือสองปี มันจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ ดูซิว่ามันจะเป็นไปตามที่เรา วาดไว้ในหัวหรือเปล่า อืม ตรงนี้จะเป็นบ้านพัก เดี๋ยวจะมีบ้านพักขึ้นตรงนี้